สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้วิชาการงานอาชีพนะคะ คุณครูจะพาพวกเราไปรู้จักวิธีการกวาดบ้านกันค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักชนิดของวัสดุที่นำมาทำเป็นพื้นบ้านกันนะคะ ชนิดที่หนึ่งก็คือพื้นไม้ค่ะ ก็คือทำจากวัสดุธรรมชาติที่ได้จากไม้ค่ะ ชนิดที่สอง พื้นกระเบื้อง จะมีลวดลายและสีต่างๆมากมายให้เลือก ชนิดที่สาม พื้นปูนซีเมนต์ ซึ่งจะเป็นแบบปูนซีเมนต์ขัดเรียบและปูนซีเมนต์ขัดหยาบค่ะ ปกติบ้านเรานะคะก็ต้องมีฝุ่นหรือเศษผงต่างๆอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะดูสกปรก อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของหนูหรือแมลงต่างๆได้ เราจึงควรที่จะทำความสะอาดบ้านโดยการกวาดบ้านทุกวันเพื่อทำให้บ้านสะอาดน่าอยู่ค่ะ ต่อไปเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาดบ้านกันนะคะ หนึ่ง ไม้กวาดดอกหญ้า ใช้กวาดพื้นไม้ พื้นกระเบื้องและพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ สอง ไม้กวาดทางมะพร้าว ใช้กวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบ เมื่อเราใช้ไม้กวาดเสร็จแล้วนะคะ เราควรเคาะฝุ่นละอองออกให้หมด จากนั้นนำไปแขวนไว้ที่ตะปูแขวน หรืออาจจะเก็บในที่ที่เหมาะสมนะคะ โดยเราใช้ด้ามไม้กวาดตั้งที่พื้นค่ะ สาม ที่ตักผง ใช้ตักฝุ่นละอองหรือเศษผงต่างๆที่กวาดรวมกันแล้วนำไปทิ้งถังขยะ สี่ ถังขยะ ใช้รองรับขยะประเภทต่างๆภายในบ้านค่ะ วิธีการกวาดบ้าน การกวาดพื้นกระเบื้อง พื้นไม้ และพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบภายในบ้าน มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ใช้ไม้กวาดดอกหญ้า กวาดฝุ่นผง โดยเริ่มจากมุมห้อง หรือใต้โต๊ะก่อน สอง กวาดฝุ่นผงไปในทางเดียวกันแล้วรวมให้เป็นกองเดียว ถ้าเป็นพื้นไม้ให้กวาดตามแนวยาวของไม้ โดยกวาดไปในทิศทางเดียวกันค่ะ สาม กวาดกองฝุ่นผง ใส่ลงในที่ตักผงแล้วนำไปทิ้งถังขยะ และสิ่งสำคัญที่เราควรมีในขณะที่เรากวาดบ้านนะคะ ควรจะต้องมีผ้าปิดปากและปิดจมูก เพื่อป้องกันฝุ่นละอองด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูการกวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบภายนอกบ้านกันค่ะ หนึ่ง นะคะ กวาดฝุ่นผงแล้วก็ใบไม้ที่หล่นตามพื้น โดยใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว กวาดไปในทิศทางเดียวกัน โดยกวาดกองรวมกันเป็นกองเดียว สอง ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว กวาดใบไม้ที่กองรวมกันนั้นใส่ที่ตักผง แล้วนำไปทิ้งถังขยะค่ะ ประโยชน์ของการกวาดบ้านนะคะ ก็จะทำให้บ้านสะอาด ผู้อยู่อาศัยเดินแล้วรู้สึกสบายเท้า บ้านไม่เป็นที่อยู่อาศัยของหนูและแมลงต่างๆค่ะ แบบนี้ก็จะทำให้บ้านของเราน่าอยู่ถูกต้องไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ